ไปดูบรรยากาศการเปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่นะครับของการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนเยาวชนชิงแชมป์ชายแดนใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ภาควิชาพละศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลยุวชนและเยาวชนนะครับชิงชนะเลิศจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางนางปฏิมสะดิยามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนากีฬาแห่งประเทศไทยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีและศูนย์ฝึกกีฬาวอลเลย์บอลจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วมสำหรับการแข่งขันในปีนี้นะครับจัดขึ้นทั้งสี่ ทั้งหมดนะครับสี่รุ่นอายุได้แก่รุ่นอายุสิบสองปีสิบสี่ปีสิบหกปีและสิบแปดปีประเภทชายและหญิงมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้นสองร้อยเจ็ดทีมทั้งนี้นะครับผู้ชนะการแข่งขันรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรองชนะเลิศอันดับสองทุกรุ่นการแข่งขันจะได้รับโล่เกียรติคุณเหรียญรางวัลและประกาศนียบัตรในส่วนของบรรยากาศการแข่งขันวอลเลย์บอลเป็นเป็นอย่างคึกคักมีนักกีฬากว่า สองพัน คนเข้าร่วมจากจังหวัดปัตตานีและยะลารวมไปถึงนราธิวาสท่ามกลางเสียงเชียร์ดังกระหึ่มจากผู้ปกครองและเพื่อนๆรอบสนามสร้างความสนุกสนานและตื่นเต้นตลอดการแข่งขันครับ
ค่ะด้านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะกล่าวว่ากีฬาจะสร้างโอกาสให้กับเด็กทุกคนเข้าไปสู่ความเท่าเทียมทางการศึกษา ขณะเดียวกันค่ะก็มีความเชื่อมั่นว่าเยาวชนในสามจังหวัดชายแดนใต้มีศักยภาพที่จะสามารถเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการเป็นนักกีฬาทีมชาติได้ ซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้สร้างกระแสกระตุ้นในพื้นที่ในเรื่องของการกีฬาได้เป็นอย่างดี ขณะเดียวกันค่ะนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยค่ะก็กล่าวว่าเป้าหมายหลักที่ทางสมาคมคืออยากเห็นน้องๆเยาวชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ก้าวเป็นทีมชาติไทยในอนาคตและเชื่อมั่นว่าเด็กๆทุกคนมีศักยภาพที่จะสามารถพัฒนาตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ
จะสร้างโอกาสของเด็กทุกคนในการเข้าไปสู่ความเท่าเทียมกันในเรื่องการศึกษา แล้วก็ขณะเดียวกันเราเชื่อมั่นว่าเด็กในสามจังหวัดเนี่ยเราสามารถสร้างเขาได้ให้กลับไปสู่อาจจะเป็นได้ปีโอกาสได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการแข่งขันในระดับชาติหรือระดับใหญ่ๆยิ่งขึ้น การจัดครั้งนี้สร้างกระแส กระตุ้นในพื้นที่ได้เยอะมากเลยในเรื่องของกีฬาก็ได้คุยกับเด็กๆหลายคนมาจากไกลทั้งนั้นมาจากโรงเรียนอนุบาลหรือสอบซึ่งอยู่นราธิวาสจากอัตตันหรือจากปัตตานียะลาเนี่ยทุกคนมาสร้างแสดงฝีมือกันแล้วก็แสดงพละกำลังของการ การแสดงกิจกรรมโดยผ่านกีฬาวอลเลย์บอลของเราค่ะ
เป้าหมายหลักหรือวัตถุประสงค์หลักที่สมาคมต้องการก็คืออยากเห็นเด็กสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก้าวขึ้นเป็นติดทีมชาติในอนาคต ตั้งแต่ระดับ ยุวชนเยาวชนทีมชาติ จนไปทั้งถึงทีมชาติชุดใหญ่ เราเชื่อมั่นว่าเด็กที่นี่มีศักยภาพ และก็จะก้าวไปสู่ทีมชาติก้าวไปสู่เป้าหมาย